แต่กินอันนี้กินมาม่า
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว หนูไม่ชอบ พ่อหนูจะเอาไว้นะ
อ๋อ ถ่ายครีมถ่ายครีม
ไม่
เอาถ่ายแม่ถ่ายแม่
อุ้ย
ทำแบบเดียวกับเขาไง
เฮ้ยเด็กน้องเจ้านะอ๋อไม่ถ่ายนะไม่ถ่ายนะ
อ๋อได้ครีมอีก
เฮ้ยไม่ถ่ายก็ได้ ไม่ถ่ายก็ได้
แอปเบลดิ
ตุ๊บตุ๊บ
แอปเบลใส่กล้องหน่อย ทำดิ
ไม่เคย
อ่า
ไม่
ยิ้มหวานหน่อย
รู้
เคย
รู้ด้วยนะว่ากล้องถ่ายโอ้ยถ่ายถ่ายแม่ก็ได้นะ
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ถ่ายแม่ดิ
ไม่เคยอ่ะ
ถ่ายแม่ดิดูดูถ่ายแม่ดิเอ้ยแม่บอกแม่ยิ้มหวานนะ
ไม่เคย
มุ้ยแม่ไม่ชอบ
<laughs> ถ่ายพี่คิมนะ
อย่าโยง
พี่คิมยิ้มหวานนะ
จะชกกล้องแตกเลย
แบบจะเอาไว้นะ
อ๋อเพชรจาไว้อ๋อครับครับ
แล้วไปเอาเสียงสองนี่มาจากไหนเนี่ยเสียงไอ้
อุ้ย
<laughs> อ๋อครับครับครับ
มียืดยืดเฉยๆนะไม่ได้
ถ่ายครีมดีกว่า ถ่ายแม่ด้วย ชอบไหมเพชรชอบไหม
ไม่ชอบ